ราศีพิจิก การงานอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจเกี่ยวกับการกินของกินของใช้ เกี่ยวกับพืชพันธุ์ธัญญาหาร ขายข้าวสารก็ได้นะ บางคนก็มาต่อยอดธุรกิจอยากจะขยับขยาย มีเกณฑ์เดินทางไปเปิดสาขาต่างอำเภอต่างจังหวัด ค่อนข้างมีรากฐานที่มั่นคงแล้วนะคะ ใครที่ทำธุรกิจ ต่อจากธุรกิจที่บ้านหรือว่าเปิดธุรกิจเองที่บ้าน บางคนก็มีโครงการที่จะ ต่อเติมบ้านขึ้นมาเพื่อที่จะให้เปิดเป็นร้านกาแฟร้านอาหารหรือเป็นกิฟต์ช็อปเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในส่วนหนึ่งของบ้านของคุณ บางคนทำรั้วใหม่ทาสีบ้านปูวอลเปเปอร์ตกแต่งผ้าม่านโคมไฟจัดบ้านใหม่ให้สวยงามอะค่ะ ช่วงนี้ชาวราศีพิจิกระวังน้ำหนักขึ้นด้วยนะคะ อุดมสมบูรณ์เลย กินเก่ง มีโชคลาภจากอาหารการกินอะไรก็อร่อย ถูกปากไปหมด ใครที่กำลังอยากจะศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมการศึกษาต่อดีนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ตัดสินใจอะไรแบบปุบปับฉับพลันเลย คืออยากไปอยากทำอยากเรียนรู้ หรืออยากจะขยับขยายอะไรปุ๊บปั๊บก็แบบทำขึ้นมาเองเฉยเลยอะไรแบบเนี้ย แล้วถ้าถามว่ามันดีไหม ค่อนข้างดีนะ แฮปปี้ ครอบครัวก็มีความสุขด้วย เขาก็เหมือนโอเคด้วยอ่ะ เขาไม่ได้ขัดอะไรนะ เรื่องงานของคุณ แต่บางคนที่ทำงานในออฟฟิศ รับราชการหรือทำงานในองค์กรต่างๆ ให้ระวัง การแบ่งพรรคแบ่งพวก เหมือนมีความทุกข์ด้วยคำพูดของตัวเอง ความคิดอารมณ์ของตัวเอง ให้ระวังคำพูด ระวังมีปากเสียงกับคนรอบข้าง คนในที่ทำงาน เพื่อนบ้านอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ด้วยความมั่นใจและเป็นตัวของตัวเองสูงมาก ก็ให้ลดอัตราตัวตนลงนิดนึง ให้ลดอีโก้ของตัวเองลงนะคะ แล้วจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข แล้วก็จะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนาะ ได้ไพ่ Strength การทำงานของคุณเนี่ยเป็นคนเก่งนะ ไม่ค่อยชอบพึ่งพาใครหรอก เป็นผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงแกร่ง สู้ทุกงานทุกเรื่อง มีปัญหาอะไรฉันแก้ไขปัญหาได้หมด แล้วเขาเป็นคนเก่งจริงนะ Strength เนี่ย เขาก็ไม่ค่อยยอมใคร ชอบควบคุม คุมเองทุกอย่าง งานอะไรก็แล้วแต่ไม่อยากให้ใครทำให้หรอก เพราะว่าฉันทำเองออกมาดีที่สุด ประมาณนี้ การเงินของชาวราศีพิจิกตอนนี้ ก็ รอคอยมรดกตกเบิก ค่าคอมมิชชั่น ค่าประกันอะไรต่างๆ รอคอยการเงินที่เราลงทุนไปแล้วให้มันงอกเงยขึ้นมานะคะ ตอนนี้มีไพ่7เหรียญก็เหมือนเป็นการประเมินการเงินของคุณในบัญชี ว่ามีอยู่เท่าไหร่แล้วนะ เราควรจะนำเงินนี้ไปลงทุนอะไรเพิ่มเติมได้อีกบ้าง อะไรประมาณนี้นะคะ ความรักตอนนี้ความรักไม่มีอะไรมากมาย ส่วนมากจะเป็นคนที่รักครอบครัว คนที่มีครอบครัวแล้วก็แฮปปี้ดีนะคะ แต่คนโสด ก็ยังอยากจะอยู่เป็นโสดต่อไป เพราะฉันเลือกมาก ฉันเรื่องมาก ฉันเป็น Strength ฉันต้องได้คนที่ดีที่เหมาะสมและถูกใจฉัน บางคนก็พักฟื้นสภาพร่างกายและจิตใจอยู่ รอความหวังใหม่ ฉันยังตอนนี้ยังไม่พร้อมมีใครหรอก แต่อนาคตไม่แน่ ในใจลึกๆก็อาจอยากจะมีใครบ้าง แต่ว่าฉันอยู่คนเดียวก็อยู่ได้ คนราศีนี้รักใคร รักทุ่มเทนะคะ เพราะว่าได้ไพ่เดอะสตาร์ขึ้นมาแบบรักจริง แล้วก็จริงใจเปิดเผยนะ ชอบอะไรตรงๆ มีอะไรคุยกันเลย เป็นคนที่มีพรรคพวกเพื่อนฝูงค่อนข้างน้อย เพื่อนที่จริงใจจริงๆอ่ะ มีไม่เยอะหรอกค่ะ ความรักบางคนที่ไม่ชัดเจนก็เหมือนทิ้งปัญหาไว้อย่างนั้นแหละ ฉันไม่โอเคก็ เดินออกไปหาความรักใหม่ดีกว่า ยังมี passion ยังมีพลัง ยังไม่ได้ fail มาก ถึงจะผิดหวังก็ตาม แต่คุณก็ทิ้งปัญหาไว้ แล้วคุณก็เดินออกจากตรงนั้นได้ คือ move on ได้อะ ถือว่าแบบเก่งระดับหนึ่งเลยนะ ใช้ได้อยู่ค่ะ ความรัก มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นวัฏจักรของมันมีขึ้นมีลง สุดท้ายแล้วมันก็ ผ่านไป มาดูไพ่ Oracle Love กันนะคะ ว่าจะแนะนำชาวราศีพิจิกว่ายังไงบ้าง ทั้งคนโสด คนไม่ชัดเจน มีคู่แล้วนะคะ ใบแรก forgiveness นะคะ เขาบอกว่าคู่ใดก็ตามที่กำลังมีปัญหาทะเลาะกันอยู่เนี่ย ให้คุณให้อภัยซึ่งกันและกัน ควรจะหยุดเรื่องราวในอดีตไว้ แล้วก็ให้อภัยกับคนที่คุณรักนะคะ ไพ่ใบที่2เขาก็แนะนำว่าให้หากิจกรรมที่ทำร่วมกันแล้วมีความสุข ที่หัวเราะด้วยกัน ที่แฮปปี้เบิกบานไปด้วยกัน เพราะว่าการยิ้ม การหัวเราะเนี่ยเป็นการเยียวยาที่ดีที่สุดในตอนนี้นะคะ คู่ใดที่มีปัญหาอยู่ให้ปรับความเข้าใจ ถ้าคุณยังรักเขาอยู่ คุณยังรักกันอยู่นะคะ ควรจะปรับความเข้าใจกันเนาะ แล้วก็หากิจกรรมตามที่ไพ่แนะนำ ด้วยนะคะ เผื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้จะกลับมารักกันแน่นแฟ้นกว่าเดิมเนาะ ไพ่ใบสุดท้ายใครก็ตามที่ยังโสดอยู่ ว้าวมาก <laughs> มีคิวปิดเขาแผงสอนแล้ว ไม่รู้ให้คุณกับใครด้วยแหละ คนที่รอคอยความรักครั้งใหม่เนี่ย มีโอกาสเมื่อกี้เห็นไหมที่หมอบิวบอกว่ามีไพ่ The Star ขึ้น คุณมีความหวังใหม่ในใจลึกๆคุณก็อยากมีใครสักคนนั่นแหละ คุณก็จะได้มีจริงๆนะ เพราะว่าคิวปิดเขาแผลงศรไปแล้ว ให้รอเร็วๆนี้เนาะ เพราะว่าไพ่ใบใหญ่ Major Arcana เนี่ยจะไม่นานเกิน2เดือนนะ โดยส่วนมากที่ดูให้ลูกไพ่อะ อันนี้บอกเผื่อแล้วนะ จริงๆมันควรจะ1เดือนด้วยซ้ำนะ ให้รอดู แต่ว่ามีไพ่ Knight of Wands ขึ้นมาเนี่ย คุณต้องอย่าประมาท ต้องรอบคอบในการเลือก คนรักครั้งใหม่ ถ้าหากคุณเคยผิดหวังมีประสบการณ์มาแล้วเนี่ย ไพ่ King of Wands ค่อนข้างที่จะใจร้อนรีบเร่ง แล้วก็ประมาทในการคบใครอ่ะ เขาจะไม่ค่อยพิจารณานะคะ ให้ระวังตรงนี้นิดนึงเนาะ ต่อมาเป็น โชคลาภ ราศีพิจิกมีโชคลาภหรือเปล่าเนาะ โชคลาภมีไม่มากนะคะ ประมาณ 60-70% มาจากอะไร มาจากความฝันนะคะ ไพ่ The Tower มาตัด เขาก็เตือนว่าอย่าไปเล่นเยอะนะ เพราะว่าระวังจะเสียมากกว่าได้ เสียมากกว่าได้ ไอ้ไพ่ใบไหนที่มันซื้อ1ใบเนี่ย มันอาจจะถูก ไอ้ใบไหนที่ซื้อหวยชุดเนี่ย ซื้อลอตเตอรี่ชุด5ใบเนี่ย มันอาจจะไม่ถูก ประมาณนี้นะ อันนี้หมอบิวยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะคะ เลขนำโชค 96105 96105 ลองไปเสี่ยงดูนะคะ ถ้าไม่ตรงกับความฝัน ให้ยึดกับความฝันของคุณนะคะ ต่อไปเป็นไพ่ พระพิฆเนศนะคะ ว่าท่านจะสื่ออะไรให้กับชาวราศีพิจิกบ้าง ใบแรก positive outlook นะคะ ท่านบอกว่าใครก็ตามที่เจอปัญหาเข้ามาในชีวิตแล้วก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้ให้คุณคิดบวก ให้มองบวกและให้มองไปหลายๆด้าน ด้วยสติปัญญา นะ แล้วก็ให้คิด ใช้วิจารณญาณด้วยค่ะว่ามันจริงไหม บางคนโดนคนเป่าหูมา โดนคนบอกเล่าขานต่อมา เราควรจะเชื่อเขาหรือเปล่าล่ะ เราควรจะมองหลายๆด้านนะ อย่ามองด้านใดด้านหนึ่งค่ะ ไพ่ใบต่อไป Perseverance เขาบอกว่า คุณควรจะมีวิริยะอุตสาหะ ขยันหมั่นเพียรในการทำงานมากกว่านี้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จขั้นสูงสุด ขั้นสุดยอดนั่นแหละ ขั้นสูงสุด แล้วก็ไปสุดท้าย spiritual practice นี่ไงคะ เขาบอกว่า ใครก็ตามที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่านี้ ให้คุณมีสติมีปัญญา ให้ฝึกฝนนะ ให้ฝึก การใช้สติใช้ปัญญา หรือนั่งสมาธิก็ได้ คุณจะมีสติปัญญาญาณออกมา แล้วก็ทำให้คุณน่ะ มั่นคงมากขึ้น ทำธุรกิจกิจการอะไรอ่ะ มันก็จะโฟลว์มากขึ้นนะคะ มันจะไปได้ดีอะค่ะ ใช้สตินำทางนะคะ หากใครก็ตามที่ไม่ถนัดไม่คุ้นชินกับการนั่งให้ฝึกนะคะ หรือไม่ก็ต้องเล่นโยคะประมาณนี้ เล่นโยคะเดินจงกรม ทำให้เรามีสติอยู่กับตัวเองมากขึ้น นะ แล้วคุณจะนั่งสมาธิได้เองแหละ พระองค์ให้ไปฝึกฝนมา เรามาดูไพ่ Wisdom นะคะ ว่าเขาจะแนะนำแนวทางอย่างไรให้กับชาวราศีพิจิกบ้าง Serendipity โอกาสดีๆที่จะกำลังจะเกิดขึ้นนะ เขาบอกว่าจะมีความโชคดีเข้ามาให้เตรียมพร้อมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น มันดีเกินคาด มันจะเกิดปาฏิหาริย์ดีๆเข้ามา ถ้าใครก็ตามเคยไปร้องขออธิษฐานจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดไว้ ก็จะประสบความสำเร็จตามที่คุณร้องขอเลย ความรักจะเจอคนที่ถูกใจ จะมีพลังงานพิเศษจัดสรรให้ด้วยนะคะ การเงินการงานจะไปได้สวย ใครก็ตามที่รอฟังข่าวดี รอมรดกตกเบิก รออะไรนะ เมื่อกี้ได้7ไม้เท้าที่หมอบิวได้อ่านให้ไปแล้วนะ ใครก็ตามที่รอเงิน รอประกัน รอเงินที่เราลงทุนไปแล้วให้มันงอกเงยขึ้นมา หรือรอเงินอะไรก็ตาม รอฟังข่าวดีได้เลย จะมีโอกาสเรื่องราวดีๆเข้ามาแน่นอน ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกคนโชคดี มีความเฮง มีความปัง มีสติปัญญาดีเลิศนะ เอาไปใช้ให้ฝึกสมาธิก่อนนะคะ ตามที่พระพิฆเนศแนะนำ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น ให้นำตรงเนี้ย ที่หมอบิวได้อ่านไพ่ให้ฟังนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ขอให้คุณโชคดีค่ะ